ใครเป็นกรดไหลย้อนยกมือขึ้น วันนี้บุ๋มอยู่กับพี่เจี๊ยบนะคะเดี๋ยวบุ๋มจะให้พี่เจี๊ยบแนะนำว่าทำยังไงการกรดไหลย้อนของพี่เจี๊ยบถึงดีขึ้นค่ะ
จะมีอาการกรดไหลย้อนมาสัก 10 ปีได้ค่ะ เริ่มต้นก็คือมีอาการท้องอืดแล้วก็ปวดแสบปวดร้อนในไส้ แล้วเราทำยังไง ยาลดกรดค่ะ แล้วก็ยาขับลมใช้เป็นประจำ แต่มาวันหนึ่งเกิดอาการหนักเข้าไปพบแพทย์ คุณหมอบอกว่าอาการของเจี๊ยบเนี่ยมันเกิดจากการย่อยไขมันในตับไม่ได้ ถุงน้ำดีปล่อยน้ำย่อยไขมันไม่ได้ ก็เลยทำให้เรามีอาการท้องอืดจนกระทั่งลามมาเป็นกรดไหลย้อน เจี๊ยบมาเจอโปรแกรม Feel Great มีญาติเจี๊ยบมันแนะนำให้เจี๊ยบเข้าโปรแกรมนี้อยู่ประมาณ 30 วัน เจี๊ยบก็รู้สึกว่าเราไม่มีเวลาแล้วเราก็ไม่เชื่อแพทย์ทางเลือก <laughs> แต่ก็มาฉุกใจนิดนึง ถ้าเราจะทดลองดูก็เลือกดูก่อนว่าตัวโปรแกรมเนี่ยเป็นธรรมชาติไหม ได้มีงานวิจัยไหม กลัวเหมือนกันเพราะว่ามัน sensitive ที่ตับเนาะ แต่ว่าพอเห็นงานวิจัย เห็นแล้วเป็นออร์แกนิก อยู่ในหนังสือสั่งจ่ายยาแพทย์ ก็เลยเปิดใจว่าทดลองดูก็ไม่เสียหลาย ปรากฏว่าเข้าโปรแกรมได้สัก 2 เดือนค่ะ อาการกรดไหลย้อนเนี่ยไม่เกิดขึ้นอีกเลย อาการนี้ไม่เกิดขึ้นมาสักเกือบปีแล้วค่ะฉะนั้นวันนี้เจี๊ยบไม่ต้องเข้ารับการรักษาเรื่องกรดไหลย้อนแล้ว ดูแลตัวเองได้ แล้วก็ใช้พฤติกรรมเดิมได้ค่ะ อันนี้ชอบมาก ถ้าอยากที่จะดูแลเรื่องกรดไหลย้อนปรึกษาน้องบุ๋มดูนะคะ
ถ้าอยากดีขึ้นแบบพี่เจี๊ยบทักมาได้เลยนะคะเดี๋ยวบุ๋มดูแลให้แล้วเจอกันบ๊าย